สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ้อกันคือเก่าพี่น้องนะครับบ่าวศักดิ์คักเอาโลด Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวครับผมพี่น้องครับโอ้มื้อนี้ได้ฝนตกเมื่อคืนครับไปใส่มองครับเพิ่นไปใส่มอง เพิ่นเอามาฝากครับผม
<chuckles> ช่วงหน้าฝนเนาะ กินปลา
ปิ้งปลาเข็งครับปิ้งปลาเข็งนาครับโอ้ยตัวใหญ่ครับผมพี่น้อง ปิ้งปลาเข็งนาครับ แล้วก็มี สิ่งที่ลืมบ่ได้ครับผมแจ่วปลาแดกแจ่วบักพริกสดครับพุ่น
นี่ก็มีปลาเข็งคือกันนั่นแหละ
นี่มีปลาเข็งครับปลาเข็งปลาคอมีเบิดครับอยู่ในนี้
<chuckles>
ครับหอมๆ
ขาดบ่ได้คือ
โอ้ย
นี่คืออาหารอีสานขนานแท้
หอมๆปลาแดก ยกขึ้นซิผมก็น้ำลายแตกแล้วครับ ตัวนี้เป็น
ส้ม
ส้มหมูครับ ส้มหมูบักพริกสด ผักแจ่วก็มีหลายอย่างครับผมพี่น้องมื้อนี้มีหยังก่อนหยัง
มีสองอย่าง ว่าหลายอย่าง บักเขือ
บักแตงโอ้ยบักเขือลายครับ
เออ
กับบักแตง
หยิบผิด
หยิบผิดกับบักแตงกัวเฮา มาแซ่บๆนะกันครับผมมื้อนี้ตบท้ายด้วยของหวาน
เดี๋ยวบักแตงลายว่าเดะ
กินข้าวเช้านำกันพี่น้องนะครับผมก่อนสิกินพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามช่องให้บ่าวศักดิ์นำเด้อพี่น้อง มา
บ่าวศักดิ์คักเอาโลด มีแต่แนวคักคักมื้อนี้เอ้า
มีแนวคักๆตัวใดบ่คักบ่ลงให้พี่น้องกินบ่ลงพี่น้องเบิ่ง จานเขาก็วางบ่ได้เขาวางในตักกันแล้วครับผม อันธรรมชาติอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ
หยิบออกติล่ะ เอาออกติ
แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่พ่อใหญ่ศักดิ์กับแม่ใหญ่วินี่แหละ
<chuckles>
ครับมาแต่นาครับผมพี่น้องไม่ได้เกี่ยวหญ้าให้งัวครับเลย เพิ่นให้เขากินเลยตัวรอหยังไง
ลูกเต้าก็ไปโรงเรียนเบิด มิดจีดี
ลูกเต้าก็ไปโรงเรียนเบิดแล้วครับ ฮะ ทางหลังก็บรรยากาศเกี่ยวครับผม ป่าหญ้า
เถียงนาน้อย
ทางหลังนี่น้ำสิท่วมมาได้พี่น้อง <laughs> สิท่วมเที่ยงน้ำแย่มากแล้วครับ
ฝนอย่างแรงเมื่อคืน
ฝนตกอย่างแห้งครับทางหน้าก็เป็นคอกงัวคือเก่าพี่น้องนะครับมา ปลาเค็งตัวใหญ่ครับ
อุ้ย ต่อไปเพิ่นก็สิเอิ้นแม่ใหญ่วีหั้นล่ะ
นี่
กับพ่อใหญ่ศักดิ์
ว่างกลางหม้องนี้เลยเหรอ
ว่าหั่นล่ะ เอาไว้ให้ลูกน้อง ลูกน้องก็หิวโหยคือกัน ก็สิกินข้าวสามเวลาคือคนนั่นบ
มีแต่ข้าวเจ้าเด้อครับบ่มีข้าวเหนียว
่ กินข้าวเหนียวบ่ได้ มันอืดอะ
ข้าวเหนียวบ่ได้มันอืด กิน ปิ้งปลาเข็งนี่ก็ย้านแต่ก้างนี่แหละครับ
แล้วก็สินอนวันคือเก่าหั้นล่ะ
เดี๋ยวก็นอนเด้อ
ไปไสได้ล่ะอากาศมันก็
เดี๋ยวพี่น้องเนื้อ
ซ้อมเพลง
กินแล้วก็ซ้อมเพลง จะคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง ขออนุญาตมือเด้อครับเด้อ มือคือเก่า
มันบ่คักเอาโลดบ่
บ่ครับ เมื่อคืนฝนตกอย่างคักเลยนะเมื่อคืน
โอ้ย ฟ้ารั่ว ว่ามันท่วมคักแล้ว
ปลาเข็งครับ ระวังแหน่แต่ก้าง กินแบบบ้านๆเฮานี่แหละครับ อย่าไปคิดหยังหลายครับ แซ่บอย่างเดียว
มือ
ยกมือ พี่น้องเอ้ย ตอนปลาแดก เนื้อปลาครับ ตอนนี้เขาเอิ้นว่ากินข้าวเช้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้วครับ
ปกติ
เป็นเวลาปกติ <coughs> โอ้ย ขอโทษหลายๆครับ ลูกโดดครับ
สิไปเก็บบักหอยเชอรี่ บักหอยหลาย เก็บมายำนะ ยำ คือแซ่บ
ยำหอยเชอรี่ป่ะ ตัวนี้ปลาค่อน้อย
ปลาเข็งใหญ่กับปลาค่อน้อย แซ่บบ่
แซ่บคักอร่อย เห็นมีแจ่วนี่แซ่บคักอร่อย แจ่วปลาแดก งัวบ่ได้กินหญ้า ตัดหญ้ามาแล้วมันน่ะเอาหญ้าให้งัวกินอยู่ คนหิวข้าวก่อน เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยคุยเจียวครับ
แซ่บแบบอธิบายบ่ถูกนะ
ว่าแต่แบกขี้มูกแตกคือเก่า เป็นปลาธรรมชาติพี่น้องครับนี่ตัวบักใหญ่นะครับ ตัวบักใหญ่ครับปลาเข็งครับ ปลาเข็งปิ้งครับ ตัวบักใหญ่ โอ้ย คักหลาย ทอดเก็บนะครับวิธีกินครับ โอ้ยเนื้อ
แจ่วนี่กินบ่ได้ก็แซ่บปานนั้นเนาะ
แซ่บคือเก่า
อยากกินหอย เมนูหอย
หอยเชอรี่
หอยรวมมิตรไหม แบบ
วางเบะเลยป่ะ
แต่หอยเชอรี่หอยแมงภู่หอยแครงจั่งซี้นะประมาณนั้น น้ำจิ้มเฮ็ด อย่างเดียวก็คือแล้วเลย
ขออนุญาตพี่น้องไป อันนี้ก่อน กินเผ็ดจังซี่ล่ะ
เด้อพี่น้องกินข้าว แซ่บแซ่บ ต้มหมู เพิ่มข้าวไว้ให้เพิ่นก่อน <laughs> เพิ่มไว้ บ่าวศักดิ์คักเอาโลด มีแต่แนวคักๆค่ะพี่น้อง ปลาทู
โอเคไปหาน้ำมนต์ก่อน ข้าวปลา อู้ต้นปลาแดกมัน โอ้ ปลาแดก
ขออภัยสำหรับคนที่บ่มัก
บ่มักปลาร้า
บ่มักปลาร้า
<laughs>
แต่ว่าคนอีสาน
ภาษาไทยเอิ้นว่าอันนี้ปลาร้าแต่บ้านเราเอิ้น
ปลาแดก
ปลาแดก นะครับ อุ้ย กินข้าวเพิ่นฮ้อยเอาแพพาดบ่า หือ ว่าไหนครับ เทน้ำ จั่งซี้ล่ะครับพี่น้องกินง่ายๆครับบ้านเราครับ กินให้มันแซ่บครับ แซ่บครับอร่อย
เรากินเพื่ออยู่ไม่อยู่เพื่อกิน
ไปหาแนวแกะ แนวล้างหัวเทป
ก็คือเก่าล่ะพี่น้องเพราะว่า ของแซ่บมันอยู่นำผู้มัก ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มักกินแบบนี้ ลางคนก็กินโลดว่าซั่น กินนำบ่เป็นหรอกว่ะ
โอ้ หอมฮอดพีเนาะปลาแดกเนาะ
แซ่บจนถึงมือ
เนื้อมันหวานนะครับพี่น้อง ปลาสดๆเลยครับดินดาวๆ ปลดจากหม้อมาย่างเลย
ช่วงนี้ฝนตก ปลามันแล่น เอาของ เดี๋ยวจานใส่ลูกมา
พอแล้ว
ใส่แล้วเนาะ มาเบิดก็ให้ลูกน้อง
แซ่บคักเอาโลด นี่แหละคำว่าที่มาของคำว่าคักเอาโลดนี่ เบิดเท่านั้น
โอ้
เก็บอาวุธก่อน ตัวนี้ปลาหยังปลานี่ก็ติดมองครับมัน ปลาทู
ปลาทะเล
ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆด้วยครับเด้อครับขออนุญาตใช้มือ ในการกินครับเพราะว่า
ใส่มือหยุม
มันเป็น
<laughs>
นิสัย ของคนบ้านเฮานะครับเนาะเขากินกันง่ายๆ โดด
อืม คันกินข้าวคันได้ใช้มือนั่นบ่ ถือว่าถึงจุดสุดยอด
แซ่บหลาย
<laughs> คันได้ใช้มือถือว่าแซ่บแรง แซ่บหลายพี่น้อง
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งตัวปลาครับ บ่แม่นปลาเข็ง <coughs> บ่แม่นปลาเข็งซีพีเลยครับ ปลาหน้าล้วนๆเลย นะครับเบิ่งตัวปลาครับพี่น้องโอ้ย ดึงเงียงมันออกครับ แกะเงียงหลังมันออกก่อน พุ่นน่ะ ปาดขาวจุนพูน ฮะ ลอกออก งัวครับงัวกำลัง ม้างอิหยังบุนี่ เขียวแต่กลางเลย
เอาไปแล้วเขาเกิด
จักหน่อยก็ไปออกงานหมอลำนะครับ ประมาณช่วงบ่าย 3เดินทาง มื้อนี้พ้อกันอยู่ทาง เรือนจำ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
มันก็เสีย
เนื้อปลาเพิ่น คักแฮง ท้องผู้ใดฮ้อง
บ่ได้ยินใครทำปาก มันก็ฮ้องแน่นล่ะ
แซ่บเนาะ ส้มหมู โอ้ย น้ำพริกเพิ่นก็เผ็ดเอาเหลือ บ่เผ็ดมันบ่แซ่บคือว่าน่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับผม ที่มากินข้าวนำกันครับ รับชมกินข้าวนำกันนะครับ ฝากช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลด Channel นะครับผม แล้วก็น้องวิสุภาพรนะครับเนาะ วันนี้เป็นเมนูการกินข้าวเช้านำกันแซ่บๆ พี่น้องนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมบ่าวศักดิ์แล้วก็วิสุภาพรนะครับผม สิลาพี่น้องส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ สิกินไปเรื่อยๆ นะครับ มันสิโดนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมบ่าวศักดิ์แล้วก็วิสุภาพรขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ